ตู้เจน
สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรถตามสั่ง จะเรียกว่าตามสั่งก็ไม่เชิงเพราะว่าสั่งตัวเองนี่แหละ คือลองอะไรแปลกๆดู <laughs> นะครับ ก็โอเคมันก็คือตู้เตล ตู้เตลอเมริกัน T เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ซึ่ง T เก้าสิบห้า กับ T ยี่สิบแปด นะครับ ก็ มันคือคันเดียวกัน แต่ว่ามันเป็น T T เก้าสิบห้า ก็คือ T ยี่สิบแปด ที่เสริมตีตะขาบมาอีกคู่หนึ่งนะครับ ปืนระบบอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง นะครับ โอเค T เก้าสิบห้า แรงห้า สัญชาติอเมริกัน Battle Rate เจ็ดจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถนะครับผมก็ เอ็ม ทู Browning หนึ่ง กระบอกกระสุน หนึ่งพัน นัด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร T ห้า อี หนึ่ง ขนไปได้ หกสิบสอง นัด อัตราการหันของปืน เก้าจุดสี่ องศาต่อวิ มุมกด ลบห้า มุมเงย สิบเก้า อัตราประจุกระสุน สิบหกจุดสาม วิ เป็น Expert Up เต็ม เกราะตัวถังด้านหน้า สามร้อยห้า ด้านข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ด้านหลัง ห้าสิบ ป้อมปืน ด้านหน้า สามร้อยห้า ด้านข้าง หกสิบสาม ด้านหลัง ห้าสิบ พลรถ สี่ นาย จะมีผบ.พลปืน พลประจุ พลขับ น้ำหนัก แปดสิบหกจุดสอง ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหกร้อย Max Speed สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็อืดสัตว์เลย ก็ปกติรถทรงนี้ ไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับผม กระสุนมีทั้งหมด สี่ ตัว T สามสิบสอง ศูนย์องศา สิบ เมตร เจาะ สองร้อยห้าสิบหก สามสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หกสิบ องศา แปดสิบเจ็ด เอ พี ซี บี ซี มวลระเบิด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม ศูนย์องศา สิบ เมตร เจาะ สองร้อยห้าสิบสาม สามสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หกสิบ องศา แปดสิบหก เอ พี ซี อาร์ ศูนย์องศา สิบ เมตร เจาะ สองร้อยเก้าสิบสอง สามสิบ องศา สองร้อยสิบหก หกสิบ องศา หกสิบแปด เอช อี มวลระเบิด หนึ่งจุดห้าห้า กิโล เจาะ ยี่สิบ มิล โอเค ตู้เต้วคันนี้นะครับ ก็ หลักๆเลยคือเรื่องปืนกับเกราะของมันที่เอาเรื่อง อ่ะ แต่ แต่ก็อย่างที่เห็นกันน่ะโซนอย่างเงี้ยมันหันป้อมปืนไม่ได้ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราโดนอ้อมข้างเราตาย นะครับ แล้วเกราะข้างมันก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่เลย และไอ้รถคันนี้มันช้า มันอืด <laughs> และมีใครเชื่อบ้างว่าไอ้คันนี้โดน Panzer โฟร์ยิงหน้าตาย อืม จริงๆ มันทำได้ นะครับ ก็ เล็งตรงนี้ กระสุนเจาะเข้าไปปุ๊บแล้วไม่มีระเบิดอ่ะ ส่วนส่วนใหญ่จะจะเจ็บจะเจ็บหนัก แต่ว่ามีสิทธิ์ตาย นะครับ เดี๋ยวเทสให้ดูแล้วกัน โอ เจ สามเก้า เนี่ยเห็นว่าเขียวอื้อเนี่ย เจอตรงๆไว้เนี่ยก็เขียวอื้อเหมือนกัน โบ๊ะ บึบ ส่วนใหญ่จะเจ็บหนักนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ของคนขับใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องหาคนมาแทเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนหมดรถตาย แต่ถ้าเกิดถูกยิงตรงนี้แล้วมันหันหน้าให้คุณอยู่คุณไม่มีทางได้ยิงนัดที่สองกับมันหรอก นอกจากมันจะยิงไม่โดน นะครับเพราะว่าอัตราการประจุกระสุนของมันก็นานเอาเรื่องอยู่ แต่อย่างน้อยคันนี้ก็ยังไม่เหนื่อยเท่า T สามสิบ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งจะสี่สิบวิเลยแล้ว นะ โอเค ก็ คันนี้นะครับผม เล่นเป็นแท้งเลย เล่นแท้งเดินแนวหน้าไปเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้อัพ tier นะ อัพ tier เจอ T ห้าสิบสี่ก็อาจจะลำบากหน่อย นะครับเจอแล้วเปิดวันก็ สู้ได้ แล้วเปิดวันสู้ได้แต่ คุณจะ ไม่ซิ่งเท่ามันคุณจะไม่พิวเท่ามันคุณจะเป็นเป้าให้ระเบิดยิงซะมากกว่าซะส่วนใหญ่ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไป gameplay let's go อะไรเนี่ย T สี่สิบสี่ อย่าให้รถกูซิ่งนะมึง
敵には同情の手加減もせず、いつでも全力で迎え撃つ。これこそ私の流儀だ。行こう、
What the
指揮官、全艦へ。指定目標に攻撃を集中せよ。感謝する。装甲を貫通した。
fuck? ไม่ต้องขยับเลยมึง ไม่ต้องขยับ บายบาย
真なる無双を見せてやる。
โอ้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  ไหนวะ โผล่มาสิ
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。指定の目標に攻撃を集中するんだ。争いのない日は
ออกมาดิวะหายไปไหนละ
果たして来るのだろうか。指定の目標に攻撃を集中するんだ。全艦へ、指定目標に攻撃を集中せよ。
รอกูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไป กูกำลังไป
命中だ。
อืม เรียบร้อย รอด เอ้ย อะไรอะ บูลด็อกเหรอ แพตตัน ไม่รู้ ยิงละ ต่ำไป บูลด็อก บ้อง บ้อง ยิง
命中だ。
What the fuck อะไรวะเนี่ย วิ่งยิงเหรอ ไอสัตว์คิดว่าจะโดนเหรอ ไปเรียบร้อย
駆逐する。
เชี่ยเนี่ย อะไรวะเนี่ย วิเซล บ้อง
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
ตรงไหนวะ
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
เกือบ เกือบละ นิดนึง
全隊へ指定目標に攻撃を集中せよ。無茶しすぎた。
นอนเพนโว้ย แท็กขาด น่าจะยักษ์แพนเซอร์สี่ห้ามั้งยิง ลอด ลอดท้องรถ โอ้แม่งเอ้ย มาเดี๋ยยิงมาเดี๋ย เอ้ยแท็กขาด เอ้ย ไม่เป็นไร
面白い。
ซ่อมได้อยู่แล้ว แป๊บเดียว โบะ
沈め。
อ๋อ ไอ เอส สาม ที ห้าสิบสี่ วีเซล
待機中。装甲を貫通した。そのままでは危険だ。戻れ。
มันย้าย ไหนไหน
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
มาใหม่ดิ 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 บิน
命中だ。無茶しすぎた。
ไป ปืนแตก
命中だ。無茶しすぎた。装甲を貫通した。弱不利。戦いはここからだ。
นอนเพน
沈め。
ล่วงไปลาเก้า นอนเพนอีกแล้ว
面白い。
เครื่องบินมีอีกไหม
命中だ。命中だ。
อืม
装甲を貫通した。
อา สอง วาย สอง ใครตกเรียบร้อย
待機中。沈め。
เรียบร้อย เอ ส สาม <laughs> ยื้อกับมันนานอยู่นะเนี่ย ยิงจากไหนวะ โอ้โหโอ้โหไปท้ายเจสี่
装甲を貫通した。
เฮ้ยเดี๋ยว ได้ถ้าได้นูกนี่หาเนี่ย
私たちが優勢だ。
แล้วมันเป็นไปได้
このまま全力で押すぞ。私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
เมื่อกี้มันจอดตรงนี้หายไปได้คันหนึ่ง สอง เอส สาม
命中。
อีกสองร้อยแต้ม
攻撃戦でも遅れは取らない。
อีกสองร้อยแต้ม สกัดไม่ได้อีก
面白い。命中だ。
เอื้อ มีรถมาอ้อมข้าง
命中だ。
สามสี่แปดสิบห้า ทรานมิชชั่น เอาตามตรงถ้ากด J ตอนนี้คือได้นูกนะ
装甲を貫通した。
นูกออกเลย อ่า เนี่ยได้นูกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยได้เล่น T เก้าห้าได้ nuke ไอ้สัตว์
私たちの勝利が目前だ。
เชี่ย T เก้าห้าได้
だ が
nuke
手を抜くつもりはない。
แต่ไปไม่ทันอ่ะอดละแหมจีให้ดูแม่งเลยสัตว์กูได้นุก โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับไอ้รถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็ตามที่พวกคุณเห็นกันนะครับว่าไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนสุดท้ายแม่งได้นู <laughs> งง นะครับ ก็เป็นรถที่ดีไหมถ้าเกิดเล่นแมปไม่ใหญ่แมปเล็กแล้วกว้างก็โอเคแต่ถ้าเล่นแมปเมืองนะ <laughs> ถ้าเล่นแมปเมืองคือซวยครับนะก็โอเคก็ยังดีที่ <laughs> ตายแล้วได้นูบนะครับโอเคก็ถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย